คุณสุคนเพชรสุวรรณนะครับใช้เวลาไป สี่สิบหก นาที สี่สิบเจ็ด วินาที และขอแสดงความยินดีกับอันดับที่สี่ครับคุณสมพรชูเกิดใช้เวลาไป สี่สิบหก นาที เจ็ด วินาที ยินดีด้วยนะครับ กับ หกสิบ ปีขึ้นไปชายพัทลุง Mountain Rain Run สองพันยี่สิบสี่ กับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยินดีด้วยกับอันดับที่สามครับคุณวิรัตแก้วสองเมืองสถิติ สี่สิบห้า นาที ห้าสิบแปด วินาที นี่เสียงปรบมือจากแฟนคลับตัวไหนเอ่ยขออีกสักทีได้ไหมครับขออีกสักทีหนึ่ง นี่ขอบคุณนะครับกับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬานะครับและยินดีด้วยกับอันดับที่สองครับคุณบุญธรรมทองประดับครับ สี่สิบสี่ นาที สี่สิบแปด วินาที ครับผมนี่นะครับให้ทุกท่านดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนของพนมวังนะเมื่อตอนเย็นก็อาจจะได้พบกับบรรยากาศของขุนเขาต่างๆนะครับและยินดีด้วยกับอันดับที่หนึ่งครับคุณสุเมธทองใส สำหรับ หกสิบ ปีขึ้นไปชาย สี่สิบสี่ นาที แปด วินาที สุดยอดมากๆเลยนะครับ ยินดีด้วยกับทั้งห้าท่านเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันหนึ่งภาพกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนมวังนะครับนี่ท่านก็เป็นอีกหนึ่งหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะครับก็คอยประสานงานนะครับกับ ทั้งสี่หน่วยงานนะครับให้จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะครับและต้องขอบพระคุณนะครับไปยังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนมวังด้วยนะครับขอบพระคุณสิบเก้าถึงยี่สิบเก้าปีชายอันดับที่ห้าครับคุณพานุวัฒน์เขียวเล่ง หนึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้าวินาที และอันดับที่สี่ครับคุณฟิตรีคงแจ้งห้าสิบเจ็ดนาทียี่สิบสองวินาที นี่นะครับอันดับที่สี่นะครับคุณฟิตรีคงแจ้งเรียนเชิญเลยครับ อย่าลืมนะครับสามารถมาร่วมสนับสนุนนะครับสมทบทุนเข้ากองทุนกีฬาตำบลพนมวังได้เลยนะครับเพราะอย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าค่าสมัครรายการนี้เนี่ยถูกมากๆเลยแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับและอันดับที่สามครับคุณคมสันฤทธิบูรณ์ห้าสิบหกนาทีสิบสามวินาที และอันดับที่สองครับคุณธีรพัฒน์เรืองมีสี่สิบสามนาทีเก้าวินาทีครับ โอเคในสักครู่หนึ่งเราก็จะได้รับชมนะครับฟรีคอนเสิร์ตแล้วนะครับตอนนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งตอนนี้เราก็รีบเร่งที่จะทยอยมอบถ้วยรางวัลให้กับทุกท่านที่ได้อันดับ หนึ่งถึงห้า เลยนะครับและต่อไปอันดับที่หนึ่งครับยินดีด้วยกับคุณพุทธิชัยเอียดรอดนะครับสามสิบแปดนาทีสี่สิบหกวินาที เรียบร้อยนะครับเป็นคนแรกบันทึกภาพร่วมกันหนึ่งช็อตอีกเช่นเคยนะครับทั้งห้าท่านเลยนะครับเรียนเชิญขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ โอเคหามุมเลยนะครับใครคิดว่าตัวเองหล่อมุมซ้ายหรือว่ามุมขวาเลือกตำแหน่งได้เลยนะครับแล้วก็ส่งยิ้มแบบหล่อๆให้กับช่างภาพด้านล่างได้เลยนะครับ แปดปีหญิงนะครับอันดับที่ห้าครับคุณจิรัชยา การภาคนะครับนี่ครับผมและต่อไปอันดับที่สี่นะครับคุณชยาภาพลชนะนะครับหนึ่งชั่วโมงสองนาทีสามวินาที นี่นะครับนอกจากที่จะเป็นคนคอยประสานงานกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้นะครับพัทลุงเมาน์เทนรันท่านนายกก็ยังให้เกียรติขึ้นมอบถ้วยรางวัลอีกหลายรายการเลยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับและต่อไปอันดับที่สามครับคุณชนทิชาตั้งเกี้ยงหนึ่งชั่วโมงสองนาทีสองวินาทีเฉียดฉิวกันแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับนี่อาจจะวิ่งตามๆกันมานะครับแบบตกเออเธอเข้าก่อนฉันเข้าก่อน ตรงเส้นชัยนะครับ